ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ อ่าพบกันอยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะครับถ้าไม่ติดอะไรนะกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับวันนี้ประจำวันที่เก้านั่นเอง สิ้นสุดวันที่เก้าเรียกว่า อ๋อทิ้งทวนกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานอาจจะมีแรงซื้อจากต่างชาติกลับเข้ามานะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเช่นเดียวกันหรือเปล่าเนาะก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี นะครับ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับวันนี้ตลาดเซ็ตนะครับร่วงลงมาถึงสิบจุดเลยทีเดียวแต่ว่าใกล้มายืนที่แนวรับที่เราสนใจนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่น ล้านเมื่อวานก็ หกหมื่น ล้านนะครับไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเนาะทรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับสถาบันติดลบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็บลจ.นะครับติดลบที่หนึ่งร้อยหกสิบต่างประเทศเห็นไหมมาต่อเนื่องเบิ้ลต่อเนื่องนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองในประเทศนะครับก็ติดมีการบวกเข้ามาไม่ใช่ติดลบบวกนะครับบวกเข้ามาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเนาะเหตุผลนะครับส่วนหนึ่งที่ม้ามองว่า ตลาดจะกลับมาเป็นบวกได้นะครับก็เกิดจาก ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่มาร์คบอกแล้วก็ในส่วนของงบการเงินเนาะวันนี้มีหลายตัวประกาศออกมาเรียกว่าบางตัวเนี่ยผิดคาดนะครับติดลบก็ค่อนข้างพอสมควรแต่บางตัวเนี่ยก็ทำกำไรได้เยอะเนาะแต่ว่าการทำกำไรได้เยอะนะครับมาร์คจะจะฝากให้เพื่อนๆลองไปดูอีกนิดนึงเนาะว่าการที่เขาทำกำไรได้ครับมันเกิดจากการทำอะไร กำไรจากส่วนไหนเนาะในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับไอ้ตัวนี้ไฮไลท์นะเวลาที่จะดูงบการเงินเนี่ยมาร์คจะดูพวก อาร์ โอ อี ก่อนเนาะว่า อาร์ โอ อี เนี่ยมัน return เนี่ยให้กับแบบนักลงทุนเนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้าตัว อาร์ โอ อี มันโอเคสูงขึ้นปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากกำไรเขามากขึ้นอันนี้ก็โอเคเนาะแต่ว่าการเปรียบเทียบ อาร์ โอ อี เนี่ยมันอาจจะต้องดูหลายๆรอบนะ ไม่ใช่แค่ดูรอบใดรอบหนึ่งแล้วตัดสินนะครับอันนั้นเราอาจจะดูข้อมูลย้อนหลังอีกนิดนึงเดี๋ยววิธีการดูพวก อาร์ โอ อี เดี๋ยวมาจะอาจจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการบ้านให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ โอเคครับมาขออัปเดตในส่วนของตลาดเซ็ตต่ออีกนิดนึงเนาะทรงกราฟของตลาดเซ็ตนะครับเราเห็นและทิศทางของตลาดเซ็ตเนาะว่าแนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมที่มาบอกไว้นะครับแล้วก็ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในส่วนของตลาดเซ็ตนะครับช่วงนี้เราจะเห็นเลยนะว่าฟรีแบบ free float เนี่ยไหลมาจากต่างชาติล้วนๆนะครับชาวต่างชาติเนี่ยพยายามดันเนาะแต่ว่าเราสังเกตว่าในประเทศเนี่ยไม่ได้มีนัยสำคัญในการที่จะดันตามเช่นเดียวกันนะมันก็เลยมองว่า ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวาเหมือนกับแบบรอบๆที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามาร์กยังรู้สึกว่ามันยังกลับตัวขึ้นต่อนะ เออรู้สึกว่ามันยังเป็นทรงที่ดีนะครับแล้วก็ ในยิ่งเราเห็นแบบพวกตัวเลขนักท่องเที่ยวใช่ไหมแต่มันจะมีติดแค่ว่าไอ้ตัวเงินบาทที่แบบ เมื่อไหร่จะแข็งค่าถ้าเมื่อไหร่แข็งค่านะครับโอ้โหบอกเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยตอบสนองแน่นอนแต่ตอนนี้มันก็ยังอ่อนค่าอยู่นั่นเองดังนั้นเราต้องติดตามไปเรื่อยๆครับว่าทรงมันจะเป็นยังไงทิศทางเป็นยังไงแต่ว่าถ้ากราฟออกมาหน้านี้นะต้องบอกว่าออกมาหน้านี้นะครับหมายความว่ามันมีสิทธิ์ที่จะย่อต่อนะครับเพื่อนๆเออมันมีสิทธิ์ที่จะย่อต่อเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะติดตามแบบนี้เราควรวางแผนแล้วว่าโอเคคุณย่อมาแบบนี้นะครับภาพไม่ค่อยสวยเนาะมันก็อาจจะมีแรงขะแรงซื้อกลับเข้ามาแบบเบาๆเป็นเขียวเบาๆแล้วก็จะติดแดงลงไป นะครับดังนั้นภาพมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะแต่ว่าในสัปดาห์หน้านะครับก็น่าจะมีการประกาศงบขึ้นอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวน่าจะมีการประกาศงบแต่ถ้าจะเอาแบบ final เลยนะแบบ finish cut off เลยเนี่ยก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับอันนี้จะมีเยอะมากแล้วก็ครบถ้วนทุกตัวนั่นเองถ้าตัวไหนไม่เข้านะครับอันนี้เรียกว่ามีการร้องตามแน่นอนนะครับโอเคครับก็ไปอัปเดตต่อในส่วนของหุ้นนะครับที่เราทำการบ้านกันไว้นั่นเองคราวนี้เราไปดูตัวแรกกันเลยครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว AP นั่นเองนะ AP เนี่ยแนวรับ เก้าจุดแปด นะครับ Stop Loss เนี่ยใช้ เก้าจุดห้า ได้นะโซนนี้นะแล้วก็แนวต้าน สิบเอ็ดจุดสี่ เออสำหรับอ่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามามีการเปลี่ยนตัวเครื่องมือ indicator บางอย่างนะครับเพื่อให้เข้ากับตอนสถานการณ์ตอนนี้เนาะเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราจะเล่นหุ้นเป็นในลักษณะขาลงนะครับ พวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราก็ต้องขยับตามเปลี่ยนแปลงตามเนาะแต่ตอนเนี้ย มามองว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์ทรงตัวออกเป็น sideway และเป็น sideway up ก็เลยเปลี่ยนเครื่องมือกลับมาเป็นใช้เครื่องมือก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นก็อาจจะมีต้องมีการวางแผนตัวใหม่นะครับก็ติดตามไปเนาะเดี๋ยวมาจะมีการอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนี่ยเรื่อยๆนะครับ อ่ะ สำหรับตัว AP นะย่อได้น่าสนใจครับแต่ว่าแนวรับที่มาสนใจมากกว่าก็คือ เก้าจุดแปด เออแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามา เกี่ยวกับว่าเออเราจะรับยังไงนะครับเอ๊ะมันมันยืนตรงนี้รับได้เลยไหมอันนี้มาร์กตอบไม่ได้เนาะว่าแบบเราจะรับได้เลยไหมแต่วิธีที่มาร์กใช้นะครับแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้วกันนะก็คือการที่หุ้นนะครับมาร์กให้แนวรับเนี่ยคือแนวที่ไม่ควรหลุด นะครับไม่ควรหลุดเนาะย้ำว่าไม่ควรหลุดควรมายืนแค่ทรงประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมีแทงไส้มานิดหน่อยอันนี้เป็นไปได้นะครับแต่ไม่ควรแบบลงมาขนาดนี้ เออลงมาขนาดนี้มาร์กจะไม่ไม่ take action เลยแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไม่หลุด stop loss ก็จริงก็จะเฝ้านะแต่ว่าจะไม่ take action เนาะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะครับว่าหุ้นตัวนี้ทรงเป็นยังไงเนาะแต่ว่าถามว่าจะ action เลยไหมเลือกเลยไหมซื้อเลยไหมอันนี้มาร์กตอบไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับ บุคคลเนาะแต่ละคนก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับสำหรับตัว AP ให้ไปต่อครับผม ตัวต่อมา ETC นะครับแนวรับ สามจุดหนึ่งแปด นะ stop loss อยู่ที่ สองจุดเก้าสอง เนาะแนวต้าน สามจุดเจ็ดแปด นะครับสำหรับตัว ETC นั่นเอง ตัวนี้ทรงยังดีครับเออต่อให้มันเป็นทิศทางขาลงนะ แต่ม้ามองว่า low ในโซน สองจุดเก้าสอง เนี่ยเป็นจุดที่แบบเป็น low สุดท้ายเออต้องรู้สึกว่าเป็น low สุดท้ายนะครับเพราะทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างมีการพักฐานได้แบบน่าสนใจเนาะดังนั้นตัว ETC เนี่ยมองว่าให้ไปต่อนะครับสำหรับตัว ETC นะ ตัวต่อมาตัว HENG ครับ HENG เนี่ยวันนี้เปิดไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าแนวรับที่เราให้ไว้เนี่ยมันจะอยู่ในโซน สามจุดศูนย์สอง อยู่แล้วไง stop loss อยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับแนวต้าน สามจุดหกสอง นั่นเอง แนวต้านมองเหมือนไกลนะ แต่จริงๆสำหรับตัว HENG อ่ะม้ามองว่าอ่าหลุด สามจุดสามหก ให้ได้ก่อน <laughs> นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป้าไกล เพราะว่าทรงเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันมีการพักนะครับพักแต่ว่าแบบไม่นานมากแล้วก็ทำเหมือนจะ breakout ในทรงรอบแรก แต่วันนี้ย่อลงมาได้ค่อนข้างลึกเนาะดังนั้นแนวรับเรารับโซนนี้น่าสนใจมากกว่านะครับอ่าตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว IVL นั่นเอง IVL แนวรับ สี่สิบเอ็ด บาทครับ Stop Loss สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า แนวต้าน สี่สิบหก บาทนะครับโอ้ยังมีพื้นที่ให้เรารออีกสักพักอะหรือสักพักหนึ่งรอไปก่อนเนาะอันเนี้ยทรงก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับเตรียม breakout เหมือนกันนะครับสำหรับ IVL นะตัวต่อมา LEO ครับ LEO แนวรับ สิบสองจุดสี่ ครับ Stop Loss ใช้ สิบเอ็ดจุดเก้า เหตุผลนะครับที่มาใช้ สิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ยมาอาจจะใช้ในโซนนี้นะครับในการวิ่งเนาะคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมารอแนวรับที่ สิบเอ็ดจุดห้า อันนี้สามารถทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ว่าการวางแผนของแต่ละบุคคลก็เลือกดูตามแนวรับแนวต้านที่เราใช้ในการ test เนาะมาร์คใช้ตัว bullish แท่งนี้ในการ test นะครับมาร์คก็เลยจะใช้ stop loss ในโซนนี้นั่นเองครับแนวต้าน สิบสี่ บาทนะครับผมสำหรับตัว LEO ให้ไปต่อครับ ตัวต่อมา PRM โอ้โห ตัวนี้พักชิวอะ PRM แนวรับ หกจุดสามห้า ครับ stop loss ห้าจุดแปดห้า แนวต้าน เจ็ดจุดศูนย์ห้า ครับสำหรับแนวต้านเนี่ยก็เรียกว่าใกล้จะถึงแล้วนะสำหรับตัว PRM จริงๆตัว PRM เนี่ยก็ก่อนหน้านี้นะค่อนข้าง laggard ในกลุ่มเดียวกันเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นขนส่งใช่ไหมทางเรือนะครับดังนั้นน่ะในส่วนของตัวขนส่งอ่ะมันก็ขึ้นมากันหมดแล้วตัว PRM ก็เพิ่งค่อยๆทะยานแล้วก็มีการพักนะครับแต่สำหรับการพักฐานไม่ได้เสียทรงอะไรเนาะก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบขึ้นหนึ่งแล้วก็ลงมาพักเป็น A นะครับอาจจะกลับไปเป็น B ตอนนี้ก็ลุ้นแหละว่าพักลงมา C จะประจบที่ตรงไหนนะครับดังนั้นก็มองว่ามีสิทธิ์จะไปต่อนะครับสำหรับตัว PRM นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่ PTL เนาะแนวรับ ยี่สิบสี่จุดสองห้า ครับ Stop Loss อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท เดี๋ยวสำหรับตัว PTL มาขอลบนิดนึงเนาะตัวนี้มันเคยเป็นหุ้นการบ้านมาก่อนเนาะแล้วเราก็รู้แล้วว่านิสัยนี่ของเขาเป็นยังไงนะครับเขาก็จะวิ่งออกกรอบใน sideway ครับก็มีการพักฐานอยู่เนาะแต่สำหรับตัวพลาสติกครับอ่าตัวพลาสติกตอนนี้ก็เรียกว่า ราคาค่อนข้างโอเคนะครับมีการซื้อขายที่ พอพอใช้ได้นะครับไม่ได้เรียกว่าผลักดันตลาดเนาะแต่ว่าม้ามองว่ามันก็ยังเป็น ตลาดที่ยังแบบ เป็น blue ocean อ่ะเออก็ยังมีโอกาสที่จะแบบเติบโตได้หรืออะไรได้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว PTL ครับให้ไปต่อแน่นอน ตัวต่อมา SAWAD นะครับตัว SAWAD เนี่ยแนวรับอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบจุดสองห้า นะ Stop Loss สามสิบเก้าจุดห้า แนวต้าน สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับตัว SAWAD เกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับของตัว SAWAD เนี่ยโดนกระทบแบบจังๆเลยอ่ะเรียกว่าลงแบบควบนะครับในวันที่ประกาศเนาะว่า เอ่อต้อง มีราชกิจนะครับให้ให้ประกาศใช้ตัวดอกเบี้ยลดต้นลดดอกเนาะแต่ว่าเราเห็นแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้กระทบกับตัว SAWAD ในระยะยาวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ม้าบอกไปเนาะว่าการเก็บ ตัวดอกเบี้ย นะครับเขาก็จะมีการเพิ่มอยู่แล้วนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละครับเขาไม่เสียผลประโยชน์แน่นอนเนาะแต่ว่ามันจะอาจจะกระทบกับ สัญญาก่อนหน้านี้ที่เขาเคยทำไว้นะครับอาจจะทำให้เขาขาดทุนนั่นเอง สำหรับหุ้นตัวนี้มองว่าไปต่อได้ไม่ยากครับผม ตัวต่อมา BANPU ครับ ถ่านหินของเราแนวรับ สิบสองจุดห้า นะ stop loss อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง แนวต้าน สิบสามจุดเจ็ด นะครับสำหรับ BANPU BANPU มองว่า สิบสี่จุดแปด ถึงไม่ยากเกินเอื้อมนะครับก็ อาจจะใช้โซนนี้ในการรับได้เพราะว่า low ที่มาร์คสังเกตเห็นนะมันจะเป็น low ที่ ตรงแท่งเนี้ย พยายามแบบ ไม่ให้ผ่านเนาะเพื่อ test ในโซนนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวครับให้ไปต่อแน่นอนครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว TEAM อ่าตัว TEAM พักมาได้สวยครับแนวรับ สี่จุดสองสี่ เนาะ stop loss สามจุดเก้าสอง แนวต้าน สี่จุดแปดหก นะครับสำหรับตัว TEAM เนี่ยมาร์คบอกเคยบอกไปแล้วว่า อาจจะไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนหน้านี้เลยยังไม่รู้นิสัยใจคอเขามากมายนักแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มและเริ่มศึกษาแล้วว่าทรงของเขาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูทิศทางเหมือนจะ ทำภาพ sideway up อะ มันทำกราฟคล้ายๆมันจะ sideway up นะดังนั้นต้องติดตามไปก่อนนะสำหรับตัว TEAM ตอนนี้ volume ตัว TEAM ยังพอมีครับแต่ว่าอาจจะหายไปบ้างไม่ว่ากันนะ โอเคเรียกว่าครบถ้วนครับหุ้นการบ้านก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูของวันนี้หน่อยดีกว่าตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว AP เนาะ AP บอกไปแล้วนะครับมันติดมาต่อเนื่องเลยเนาะเห็นไหมข้ามมาอีกหนึ่งวันไอ้หุ้นการบ้านที่เราเคยให้ก็ยังติดมาต่อเนาะดังนั้นเนี่ยก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับมาก็จะอัปเดตให้แบบนี้แหละแนวรับ เก้าจุดแปด นะครับ ตัวต่อมา ซี เซฟ นะครับหรือว่า CCET เนาะแนวรับ สองจุดสามสอง ครับ Stop Loss สองจุดหนึ่งแปด แนวต้าน สองจุดห้าสี่ นะครับสำหรับตัว ซี เซฟ ทรงแบบนี้คลื่นแบบนี้มีความน่าสนใจครับแล้วก็มีสัญญาณอ่อนๆนะครับว่าเขาจะกลับตัวมาเดี๋ยวพอไปดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ หรือว่าสัญญาณของ แมค ดี แมค ดี ตัดมารอบแรกแล้วแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่มักแบบแอบกังวลเล็กน้อยนะเพราะว่ามันยืนในโซน หกสิบ นะครับอาจจะแบบ เอ๊ะไม่ใช่จุดแรกเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอพักฐานพรุ่งนี้ก่อน ถ้าพรุ่งนี้ยังยืนใน สองจุดสาม ได้ก็น่าสนใจครับ ตัวต่อมา Triple I เนาะแนวรับ สิบสามจุดเจ็ด ครับ Stop Loss สิบสาม บาท แนวต้าน สิบห้าจุดห้า สำหรับ Triple I งบออกมาโคตรสวย ออกมาดีนะ ดังนั้นมีสิทธิ์ที่จะทะยานไปต่อนะครับสำหรับตัว Triple I เนาะตอนนี้ราคาก็ถือว่าสูงไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ ค่อนไปทางสูงนะครับ ตัวต่อมา KTB ครับ KTB แนวรับ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ Stop Loss สิบหกจุดเก้า แนวละแนวต้าน สิบแปดจุดแปด จริงๆตัว KTB เคยวางแผนมาตั้งแต่ สิบหก แหละ ตอนนี้ขึ้นไป สิบแปด ชนต้านรอบแรกทะลุผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูว่าการวางแผนในรอบที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่มามองว่าทรงโคตรสวยเลยอะเออสำหรับ KTB นะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับในส่วนของการร่วมมือกับรัฐบาลนะครับในการออกแคมเปญต่างๆนะครับสำหรับ KTB นะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว PTL นะครับ PTL บอกไปแล้วเนาะแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับก็ลองวางแผนกันดูนะครับ ตัวต่อมา SMT นะครับตัว SMT แนวรับ ห้า บาทครับ Stop Loss สี่จุดหกศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ หกจุดสามห้า นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นหุ้นที่แบบข้อดีนะที่มารู้สึกนะว่ามันพร้อมที่จะชนต้านนะครับในโซนแบบ ห้าจุดสี่ห้า เนี่ยพร้อมที่จะชนนะครับแล้วก็ทำสัญญาณแบบฉันจะไปนะเนี่ยมาบิดพร้อม volume นะครับแล้ววันนี้ตัวที่เป็น volume sell อ่ะน้อยนะครับมีสิทธิ์ที่จะชนะต่อนะดังนั้นใครที่เอาเข้า favorite ต้องมีนะใน favorite นะหมายถึงต้องมีใน favorite นะแล้วก็ลองวางแผนกันดูต่อนั่นเองนะครับโอเค ตัวต่อมา BM ครับแนวรับ สี่จุดห้า นะ Stop Loss สี่จุดสองสี่ แนวต้าน ห้าจุดศูนย์หก สำหรับตัว BM จริงๆอ่ะถ้าจะวางแนวรับจริงๆนะอาจจะใช้ในโซนประมาณ สี่จุดหกแปด ได้แต่มาไม่ใช้มาจะใช้ในโซน สี่จุดห้า เพราะว่ามาเคยวางแผนมาก่อนหน้านี้ครับก่อนที่มันจะเริ่ม breakout และมีการพักฐาน แล้ววันนี้มันทิ้งไส้ให้เราเห็นเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาแนว stop loss ไว้ในโซนนี้ ก็น่ารับในโซนนี้มากกว่านะครับสำหรับตัว BM เนาะช่วงนี้หุ้นเหล็กก็ค่อยๆ ปรับค่อยๆขึ้นนะเออเราก็ติดตามไปเนาะเพราะว่าเหล็กราคาปรับตัวสูงครับ ตัวต่อมา BEC ครับแนวรับ สิบ บาทนะ stop loss อยู่ที่ เก้าจุดสาม แนวต้าน สิบเอ็ดจุดสี่ สำหรับ stop loss ที่ใช้ เก้าจุดสาม นะครับเพราะว่าเนื่องจาก low ตรงนี้เป็น low ที่ test เนี่ยย่อให้เพื่อนๆดู ย่อกลับไปเนี่ยเป็น low ที่เคย test ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้มันก็เลยกลับมา test อีกมั้งว่าเฮ้ยจุดนี้เป็นจุดที่ถ้าเราเล่นอาจจะความเสี่ยงต่ำเนาะมีสิทธิชนะสูงนะครับก็เลยอาจจะมารับในส่วนนี้น่าสนใจมากกว่านะครับสำหรับ BEC นั่นเอง รอพักอีกนิดนึงแล้วก็ไปต่อแบบนี้สวยๆเลยนะ BEC นะ ตัวต่อมา SC ครับแนวรับ สามจุดแปดสอง เนาะ stop loss สามจุดห้าหก แนวต้าน สี่จุดสองสี่ สำหรับตัว SC เนี่ยจริงๆ เราเคยทำการบ้านแล้วคัด stop loss นี่เห็นไหมทำสัญญาณมาให้ว่า stop loss แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้กลับตัวมาเหมือนจะไปแล้วก็พัก ไม่เสียทรง ไม่หลุด stop loss แล้วก็ไปพร้อมที่จะชนต้านทรงคล้ายๆตัวอะไรเมื่อกี้ ทรงคล้ายตัวอะไรตัวอะไร SMT อ่า SMT ใช่ไหมที่มาจ่อเบรกเหมือนกันข้างบนเนาะดังนั้นตัว SC เนี่ยก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะทะยานไปต่อได้ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไปต่อตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวสีไทยนั่นเองเนาะสีไทยแนวรับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ครับ stop loss หนึ่งจุดสี่สอง แนวต้าน หนึ่งจุดเก้าสอง นั่นเองสำหรับตัวสีไทยเนี่ยทรงอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเนาะเพราะว่าตัวสีไทยเนี่ยควรที่จะเล่นในโซนนี้ครับ ถ้าปิด gap หรือหลุด stop loss ตรงนี้ cut ทันทีไม่มีการแบบเยินเยอะหรือว่าเฟิ่นเวอร์อะไรนะครับปล่อยได้เลยเนาะเพราะว่าทรงไม่สวยแล้วนะครับแต่ใครที่แบบเอ้ยฉันอยากจะเล่นหุ้น วี ไอ อยากจะ ดี ซี เอ อันนี้ก็เลือกตามสิ่งที่ตัวเองถนัดเนาะแต่ว่าสำหรับหุ้นการบ้านเราจะวางแผนกันเป็นรอบๆนั่นเองครับโอเคเรียกว่าครบถ้วนกระบวนการนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับเช่นเคยนะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในการเทรดช่วงนี้หุ้นประกาศงบน่าสนใจจริงๆครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ